อ่ะลูกค้าผมพาชมเลยทุกอย่างสิบบาทไปทางไหนดี ทางไหนก่อนเอาหมวดที่ขายดีที่สุดก่อนนะลูกค้าทุกอย่างสำหรับเอาไปขายสิบบาทหมวดที่ขายดีสุด นี่เลยลูกค้า หมวดที่ขายดีที่สุด ทุกอย่างสิบบาทคืออะไรช่วงนี้ผมบอกไปแล้วว่ามันเป็นช่วงยุคโควิดคนทำความสะอาดบ้านกันบ่อยฉะนั้นเนี่ยพ้นไม่ได้ มันเป็นเป็นจะเป็นอะไรไปไม่ได้ก็ต้องเป็นพวกหมวดอุปกรณ์ทำความสะอาดนะฮะ ถุงนี้ตกอยู่เจ็ดบาทกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ เจ็ดบาทห้าสิบหรือเก้าสิบตังค์เนี่ยผมจำไม่ได้นะลูกค้าเอาไปขายทุกอย่างสิบบาทกันได้เลยนะฮะเชอริสคลีนเป็นน้ำยาล้างจานนะลูกค้าตัวนี้ นะฮะ หมวดทำความสะอาดตอนนี้ขายดีมากเพราะว่ามันยุคโควิดเนาะคนทำความสะอาดกันเยอะกันบ่อย หน้าร้านเราออเดอร์พวกนี้ออกวันทีเนี่ยเป็นร้อยร้อยลังนะวันก่อนถ้าไลฟ์ให้ดูใช่ไหมไอตัวน้ำยาปรับผ้านุ่ม อ่ะตัวแรกผ่านไปลูกค้า มันมีหลายกลิ่นนะลูกค้า ตัวนี้ก็สิบบาทเหมือนกันนะ นะฮะ เชอริสคลีนเป็นปรับผ้านุ่มนะลูกค้าตัวนี้ก็ส่งอยู่เจ็ดบาทกว่าเหมือนกันเอาไปขายทุกอย่างสิบบาทได้นะครับไลฟ์นี้เราจะเน้นทุกอย่างสิบบาทเลยใครที่เปิดร้านทุกอย่างสิบบาทนะฮะดูไลฟ์นี้เลยนะฮะ แล้วก็ ลูกค้าคนไหนสนใจซื้อไปไลฟ์สด ผมเรียกผมเรียกลูกค้าในไลฟ์นี้ทีลูกค้าไลฟ์สดก็เข้ามาทีนะฮะ ยินดีต้อนรับลูกค้าไลฟ์สดทุกท่านนะครับเราเช็คของให้ทุกท่านได้ตลอดเวลาเลยสำหรับใครที่จะไลฟ์สด นะฮะคือการไลฟ์สดเนี่ยสำคัญคือต้องมีร้านที่เขาเช็คสต็อกให้เราตลอดได้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ไลฟ์ไปแล้วคน F ไปแล้วไม่มีของให้นะฮะที่นี่เราตอบตลอดนะครับตอบตลอดเวลา แซนซอฟนะลูกค้าซักผ้าแซนซอฟตรงนี้ก็ทำทุกอย่างสิบบาทได้ มันมันทำได้ทั้งสิบทั้งยี่สิบรู้ไหมเขาทำยังไง นะฮะ เนี่ยก็เขาแพ็คคู่มาไงลูกค้า เขาแพ็คคู่มาให้ขายยี่สิบแล้วก็ไปแยกออกเป็นอันละสิบบาทเพราะจริงๆเนี่ยแต่ก่อนนะ มันเป็นทุกอย่างสิบบาทแต่พอเขามาแพ็คคู่มันก็กลายเป็นทุกอย่างยี่สิบแค่นั้นเอง นะฮะ โดยต้นทุนส่งอยู่เนี่ยนะฮะ คู่หนึ่งเนี่ย สิบห้าจุดสี่ ครึ่งหนึ่งของ สิบห้าจุดสี่ ก็ตกอยู่ประมาณเจ็ดบาทเกือบแปดบาท เห็นไหมลูกค้า ต้นทุนชิ้นละแปดบาทก็ไปขายสิบบาทได้นะครับกำไรไม่น้อยนะลูกค้า กำไรประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับแล้วมันมีหลายสีนะลูกค้า แต่สีที่ขายดีที่สุดจะเป็นสีชมพูนะครับก็คือสีนี้เนี่ยแล้วมันเหลือน้อยสุดเลย เหลือน้อยสุดเลยลูกค้า สีชมพู เนี่ยมีสองสีเนี่ยขายทุกอย่างสิบบาทได้ก็ไปแยกนะขายทีละถุงนะลูกค้านะ อ่ะแค่นี้เลยนะครับ อ่ะต่อมา ทุกอย่างสิบบาทเรามีอะไร น้ำยาล้างจานของปินโต้ลูกค้ายังไม่พ้นน้ำยาล้างจานนะทุกอย่างสิบบาทของเรา ปินโต้เนี่ยขายดีสุดแล้วลูกค้าในหมวดน้ำยาล้างจานเนี่ยยี่ห้อนี้ขายดีสุด ทุกอย่างสิบบาทฮะนี่ขายอยู่ เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง บาท นะส่งอยู่ เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ถามว่าทำไมมันมีเศษเพราะว่าลังหนึ่งมันมียี่สิบสี่ชิ้นแล้วเราขายลังละหนึ่งร้อยเก้าสิบหารออกมามันได้ เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง เอาไปขายทุกอย่างสิบบาทได้ มีทั้งสีเนี่ยลูกค้าดูมันมีสีเหลืองสีเขียวสีแดง สีส้ม นะฮะแล้วก็สีเหลืองก็คือมะนาวมะนาวจะขายดีสุดรองลงมาจะเป็นกีวี นะครับ แล้วแดงกับส้มเนี่ยพอๆกันนะครับ อ่า ทุกสีราคาเท่ากันหมดเลยนะลูกค้า อ่ะต่อมาฮะ มีอะไรอีกที่สิบบาท ผมพาเดินเลยนะลูกค้าผมพาเดินเลย พาเดินในโกดังจริงๆเลยว่าในร้านเราเนี่ยอะไรที่มันขายสิบบาทได้บ้าง อ่ะเครื่องเขียน นะลูกค้า เครื่องเขียนเนี่ยเยอะเลยที่ขายสิบบาทได้เพียบเลย ตัวนี้เจ็ดบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์นะครับปากกาแดง ปากกาน้ำเงินนะครับขายสิบบาทได้นะครับพวกนี้เป็นคุณภาพดีนะลูกค้าอาจจะสงสัยเอ้ยทำไมราคามันสูงจังจริงๆตัวนี้เป็นตัวคุณภาพดีนะลูกค้า นะเรามีทั้งตัวคุณภาพกลางคุณภาพดีนะฮะ อันนี้จะเป็นหมึกปอกนะครับเป็นเจลนะครับเป็นหมึกเจล
เขาถามว่าลงเฉพาะสินค้าที่ขาย ยี่สิบบาททุกอย่างได้ไหมคะ
ได้ ลูกค้าสนใจจะลงทุกอย่างยี่สิบก็ได้ทุกอย่างสิบบาทผสมในร้านทุกอย่างยี่สิบตอนซื้อแฟรนไชส์เราก็ทำให้ได้แล้วก็มีคนที่ทำแบบนี้แล้วแล้วด้วยนะฮะ ก็คือในร้านก็จะเป็นสิบ ยี่สิบแบ่งโซนกันเลยมันก็ทำให้เราสร้างความแตกต่างไงลูกค้าร้านยี่สิบเฉยๆมันก็อาจจะไม่ต่างเท่าไหร่ นะครับ ก็แล้วแต่การตลาดของแต่ละคนแปดบาทฮะอันนี้ อันนี้เป็นแบบกดแบบกดจะแพงกว่านะครับ มีหลายราคานะลูกค้ามีหลายราคา แต่วันนี้เราจะร้านเราเนี่ยมีหลายราคาแต่วันนี้ผมจะเน้นที่มันทุกอย่างสิบบาทโดยเฉพาะหรือบางคน นะฮะเขาซื้อแบบนี้ไปแพ็คเองขายทุกอย่างสิบบาท อ่าก็มีนะฮะ เป็นดินสอ สอง บี นะครับเนี่ยทุนมันอยู่ด้ามหนึ่งสองบาทเองลูกค้าเนี่ยเอาไปแพ็คเองเนี่ยกำไรบานโขผมเห็นร้านที่เคยทำแล้วนะพวกหนังยงหนังยางเนี่ยไปแพ็คเองกำไรเยอะมาก นะดินสอเนี่ยไปแพ็คเองขายทุกอย่างสิบบาทได้ นะ หรือว่าจะไปแพ็คเพิ่มจำนวนหน่อยขายทุกอย่างสิบ ยี่สิบก็ได้นี่ก็ ด้ามละสองบาทอะต้นทุนอะลูกค้าถูกมากอ่ะ นี่เหมือนกันนะสำหรับขายทุกอย่างสิบบาทคืออะไร marker whiteboard ลูกค้า เป็นไวท์บอร์ดนะ เนี่ยลูกค้า ด้ามหนึ่งแปดบาทนะ ขายทุกอย่างสิบบาทได้นะครับมีหลายสีด้วย นะครับ มีสีแดงมีสีน้ำเงิน นะ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เหมือนไฮไลท์นะแต่เป็นไฮไลท์ด้ามเล็กนะลูกค้าสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ แต่เป็นด้ามเล็กกว่าอ่าเป็นไฮไลท์สีน้ำเงิน มีสีน้ำเงินสีแดงนะครับสีดำโอ้มีหลายสีมาก เออ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ทำสิบบาทได้ไฮไลท์สะท้อนแสงหลากสีนะลูกค้าด้ามหนึ่งแปดบาทนะครับสำหรับเอาไปขายสิบบาท อ่าสร้างความแตกต่างให้ร้านเราไปนะครับอ่ะต่อ โอ้โหเนี่ยสิบบาททั้งนั้นเลยลูกค้าเนี่ย ทั้งเชลฟ์เลย หกบาทเองทุนเห็นไหมฮะกำไรเท่าไหร่ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ได้น้อยเลยนะลูกค้า กำไรประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยราคาเท่ากัน เป็นอะไร เป็นลิควิดลูกค้าแล้วนี่โรงงานไทยหมดนะลูกค้าโรงงานไทยหมดฉะนั้นเนี่ยฉลากเป็นภาษาไทยหมดนะ วิธีชังวิธีใช้เนี่ยเนี่ยโหลิควิดเราเยอะมากลูกค้า ลิควิดเราเยอะมาก มีหลายลายให้เลือกมากคือร้านสิบบาทส่วนมากจะเป็นร้านที่แบบน่ารักน่ารักใช่ไหมเห็นไหมฮะสินค้าก็จะน่ารักน่ารักเห็นไหมฮะดูสีสันเขา นี่คือจุดเด่นของร้านสิบบาทด้วยนะใครที่คิดจะทำร้านสิบบาทต้องทำร้านให้น่ารักจะขายดีนะครับ ทำร้านให้มันเข้ากับ ผู้หญิงแล้วก็เด็กนักเรียนจะขายดีเพราะส่วนมากร้านสิบบาทคนจะจำภาพแล้วว่าต้องเป็นสินค้าน่ารักน่ารักถูกไหมฮะนี่แหละครับ เนี่ยของพวกนี้เลยนะครับเอาไปขายได้เลย เนี่ย ทั้งหมดที่เป็นไว้บอร์ดตรงเอ้ยที่เป็นลบคำผิดตรงนี้ขายสิบบาทได้หมดเลย มีอยู่ประมาณเกือบสิบรุ่นตรงนี้ขายสิบบาทให้ทั้งหมดนะครับรุ่นใหม่ก็โอ้สวยมาก นะฮะ แปดบาทตัวนี้ กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้ากำไรไม่น้อยนะลูกค้า ขายน้ำขายเสื้อผ้าอะไรกำไรเท่านี้ประมาณนี้กันหมดนะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณนี้นะลูกค้ากำไรไม่ได้น้อยนะฮะ ยางลบลูกค้า ยางลบนะก้อนละสองบาทนะฮะลูกค้าไปแบ่งขายได้นะ เอาไปแพ็คแพ็คสี่ขายไอ้ขายสิบบาทได้นะครับ อ่า สินค้าที่เราเลือกเนี่ยนะฮะถามว่าทำไมไม่แพ็คมาให้เลยคือบางคนเนาะเขาอาจจะอยากอยากขายเป็นก้อนบางคนเขาก็อยากเอาไปแพ็คขายเราก็เลยแยกแยกมานะ อันนี้ก้อนละสองบาทห้าสิบ ลูกค้าคิดดูเอาไปแพ็ค สามก้อน กำไรประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ อ่ะต่อเลย ต่อเลยมีอะไรสิบบาทเนี่ยพวกกลุ่มยี่สิบเราก็มีนะลูกค้าถ้าเผื่อใครเพิ่งมาดูไลฟ์นี้ครั้งแรกเนี่ย นะแต่กลุ่มสิบบาทเราก็มีเช่นกันนะฮะ นี่ลูกค้าสำหรับขายสิบบาท นะ เล่มหนึ่ง สามจุดเจ็ดห้า นะครับ ข้างในเนี่ยเป็นขีดเป็นตารางนะสมุดเล่มสมุด ฉีกเล่มจิ๋วนะครับ อ่า หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็มี อ่า นี่ บิลส่งของใบส่งของนะครับสำหรับขายสิบบาทเห็นไหมมันมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็น gift shop อย่างเดียวเครื่องเขียนสิบบาทก็มี เดี๋ยวผมไปพาไปดูเครื่องครัวสิบบาทด้วยอ่า โซนผ้าโซนโซนถุงเท้าสิบบาทนี่ลูกค้าถุงเท้าสีขาว สำหรับที่เราใส่กันทั่วไปเนี่ยมันสะท้อนไหมเบน สะท้อนเหรอ นะ คู่หนึ่งแปดบาทเอาไปขายสิบบาทกำไรได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมกำไรไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้าถุงเท้าสปอร์ตหนาด้วยนะตัวนี้เป็นตัวหนาหนากว่าตัวที่ผมหยิบเมื่อกี้อีก นะอันนี้ก็เอาไปขายสิบบาทได้ทุนอยู่แปดบาทเนี่ยลูกค้า เห็นไหมฮะเนี่ยเปิดร้านเปิดร้านสิบบาทพร้อมกับร้านยี่สิบได้เลยมาทัดดาวนะ นี่ก็คู่ถุงมือ นะ คู่ละแปดบาทนะครับ ก็ขายสิบบาทได้อีกเห็นไหมฮะ ขายสิบบาทได้อีก ถุงมือเราเยอะมากเลยนะลูกค้าแต่ส่วนมากเลยมันจะยี่สิบนะเนี่ยโซนผ้าอ่ะเดี๋ยววนกลับมาทางนี้เนี่ยถุงเท้าเนี่ยสิบบาทมีประมาณนี้คือเรามีเวลาไลฟ์จำกัดนะลูกค้าแล้วผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแบตเราจะหมดก่อนเพราะตอนนี้เราเดินไลฟ์อยู่เราใช้กล้อง แบตมันหมดเร็วนะฮะ สิบบาทมีอะไรอีกเนี่ยลูกค้าดู ผ้าเช็ดหน้าทุกตัวเลยตรงเนี้ยสิบบาทหมดเลยนะฮะผ้าเช็ดหน้าทุกตัวเลยสิบบาทหมดเลยนะครับ ผ้าไมโครนะครับ นาโนตัวนี้ก็สิบบาทเหมือนกัน ต้นทุนอยู่แปดบาทกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากสีให้เลือกนะฮะเป็นผ้าขนาดเช็ดหัวนะลูกค้าเนี่ย นะฮะ ขายสิบบาทได้เหมือนกัน แล้วก็มีตัวนี้ นะครับ เป็นลายก็มีนี่ตกผืนห้าบาทกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปขายผืนละสิบบาท เห็นไหมลูกค้ากำไรไม่ได้น่าเกลียดนะ ขายสิบบาทอะกำไรไม่ได้น่าเกลียดนะฮะ นี่ก็สิบบาทเหมือนกันลูกค้าเห็นไหมฮะลายงามๆอย่างนี้สิบบาทเหมือนกันเนี่ย นี่ก็ขายสิบบาททั้งหมดเลยนะฮะ สำหรับเอาไปขายสิบบาท ตัวนี้ต้นทุนอยู่เจ็ดบาท นะครับ เนี่ยมานี่เลยลูกค้าจะเปิดร้านสิบบาทเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยร้านสิบ ขายสนใจขายทุกอย่างสิบบาทมีของไหมเนี่ยเพียบลูกค้า หกบาทนะฮะกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหกำไร เผลอๆกำไรเยอะกว่าทุกอย่างยี่สิบอีกนะลูกค้า อ่ะตามมาดูกันต่อครับ มาดูกันต่อเลยอ่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซนด้านขวามือผมก็จะเป็นโซนสะอาด ด้านซ้ายมือผมก็จะเป็นโซนเครื่องมือช่างเครื่องมือช่างไม่ค่อยมีสิบบาทเพราะว่าอะไรมันเป็นเหล็ก พอมันเป็นเหล็กปุ๊บต้นทุนของเหล็กส่วนมากทำสิบบาทยากนะลูกค้า มีไหม สิบบาทโซนเครื่องมือช่างเนี่ยน้อยนะ อ่ะมี มีคัตเตอร์นะลูกค้าแปดบาททั้งสองตัว นะครับคัตเตอร์สำหรับสวยไหมลูกค้าสีพาสเทลเนี่ยร้านร้านสิบบาทน่ารักน่ารักเขาชอบซื้อไปขายกันตัวนี้นะครับ อ่านี่นี่นี่ลูกค้าตัวนี้ นี่เจ็ดบาทนะลูกค้า สำลีก้านนะลูกค้าหนึ่งร้อยก้านสำหรับขายเจ็ดบาท เอ้ยสิบบาทผมส่งให้ลูกค้าเจ็ดบาทกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนะ ตัวนี้ราคาเท่ากันเอ้ยตัวนี้แพงกว่าหน่อยลูกค้าตัวนี้มันให้เยอะกว่าเห็นไหมฮะห่อมันขนาดไม่เท่ากันนะลูกค้าเห็นไหม เห็นเห็นห่อไหมฮะห่อมันขนาดไม่เท่ากันนะครับ ไอตัวเจ็ดบาทเนี่ยก็สำหรับขายสิบบาทตัวนี้สิบห้าบาทสำหรับตัวตัวขายยี่สิบนะครับ ตัวเป็นกระปุกเราก็มีนะลูกค้าแต่เรามีแต่กระปุกใหญ่สำหรับขายยี่สิบนะครับเห็นไหม ของมันก็หลากหลายนะลูกค้าสำหรับขายสิบบาทตัวนี้ก็ขายสิบบาทอะเจอแล้วเครื่องมือสิบบาท ตัวนี้จะเป็นไขควงนะลูกค้า ไขควงสำหรับขายสิบบาท อ่า เห็นไหมลูกค้าถ้าร้านยี่สิบมีเยอะก็ลองเปิดใจเอาร้านทุกอย่างสิบบาทไปลงดูนะครับสินค้าสิบบาทไปลงดู อ่ามันก็จะสร้างความแตกต่างให้ร้านเราแล้วก็แยกโซนกันไปทำให้มันน่าซื้อน่าขาย นะครับ อ่ะ ถ้วยชามอันเนี้ยแปดบาทเห็นไหมฮะเนี่ยสำหรับขายสิบบาทเห็นไหมครับ ถ้วยชามนะครับก็มีนะครับ นี่แปดบาทกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับถ้วยชามสำหรับขายสิบบาท อ่ะตัวนี้ก็มี โอ้ตัวนี้น่าจะเกิน ก็มาเป็น นี่ หกบาท สำหรับขายสิบบาทเห็นไหมลูกค้า เห็นไหมมันหลากหลายนะมันมีของหลายหมวดนะทุกอย่างสิบบาทเจ็ดบาทเห็นไหมฮะ เป็นจานเป็นชามเห็นไหมครับ เจ็ดบาทขายสิบบาทลูกค้าลองคิดดูเนี่ยไปถือขายในไลฟ์สดอ่ะ นะฮะ ทุกอย่างอันเนี้ยลูกค้าสิบบาทโอ้โหคนเฮกันเข้ามาซื้อ นะถูกมากไงมันถูกมากถูกเวอร์ไง สีชมพูนะ แปดบาทนะครับ อ่าเนี่ย สิบบาทเพียบลูกค้า ต้นทุนสำหรับไปขาย นี่หรือว่าจะเป็นถาดอย่างนี้ นะครับ แปดบาทนะฮะกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียบ สำหรับขายสิบบาทมีให้เลือกเพียบแต่จานชามต่อไปเนี่ยจะไม่มีแล้วนะลูกค้า คือเดี๋ยวนี้มก.พอเขาปรับปรับใหม่ปุ๊บ ต้นมันกระทบต้นทุน ของจานชามสำหรับขายยี่สิบมันทำไม่ได้ละ ต่อไปจะมีแต่จานชามเซรามิกจานชามเมลามีนจะไม่มีขายละ นะครับในร้านยี่สิบบาทจะมีสังเกตใครเปิดร้านยี่สิบอยู่จะรู้สึกว่าจานชามแต่ละที่ทำไมมีของให้เลือกน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสังเกตไหมลูกค้า มันเป็นอย่างนี้ แก้วสิบบาทเรามีไหม แก้วสำหรับสายแอลกอฮอล์ อ่าไม่ใช่อันนี้เป็นแก้วตวง นี่ส่งอยู่ถูกมากเลยนะลูกค้าเนี่ย เอาไปขายสิบบาทได้นะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนเท่าไหร่ สี่บาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ลูกค้าตัวเมื่อกี้สี่บาทเองอย่างเงี้ยแก้วจริงๆมีหลายตัวนะที่ขายสิบบาท ตัวนี้ก็น่าจะทำได้นะเป็น อ่านี่ไงนี่ไงเจอแล้ว แปดบาทสามสิบสตางค์ลูกค้า นี่ ตัวเด็ดเลยตัวเนี้ย มีสิงห์ลีโอช้างมีสามลายนะฮะแปดบาทกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ นะครับ มีลายสิงห์ลายลีโอลายช้างนะครับสามลาย นะครับ นี่แหละ ตรงนี้แหละก็จะเป็นการส่งเสริมการขายช่วยกัน นะครับ ยี่สิบ ร้านคู่แข่งมันเยอะไว้เอาสิบบาทไปช่วยนะอ่ะมาต่อ สิบบาท นี่ก็สิบบาท นะครับ กระบวยเล็กสิบบาทนะครับ เนี่ยพอยี่สิบมาใหญ่เลยเห็นไหมฮะเห็นไหมความต่างของไซส์มันลูกค้า มีตัวไหนอีกสิบบาทเดี๋ยวพาลูกค้าดูเน้นๆสิบบาท อ่ะนี่ก็สิบบาทมีดเห็นไหมลูกค้า มีดสำหรับขายสิบบาทเห็นไหม คมนะลูกค้าคมเลยนะไอตัวกล่องเหลืองตัวนี้ลูกค้าเราขายกันเราเห็นกันประจำอยู่แล้วนะ เป็นสแตนเลสด้วยนะลูกค้านี่เขาเขียนสแตนเลสเห็นไหมฮะสแตนเลสก็คือไม่สนิมนะลูกค้า มันเป็นเหล็กที่แบบแข็ง เห็นไหมฮะ โอเคสแตนเลสทำไมทำไมมันทำไมเราต้องใช้อะไรที่เป็นสแตนเลส คือผิวของเหล็กที่เรียกว่าสแตนเลสเนี่ย มันจะไม่กร่อน แล้วความกร่อนมันมีปัญหาอะไรความกร่อน พอเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมี ผมจะอธิบายอย่างนี้มันจะมีก่อนก่อนระดับที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเราก็มีนะลูกค้า แล้วก่อนแบบที่ไม่เห็นมันเกิดอะไรอ่ะก็เชื้อโรคเข้าไปฝังตามผิวเหล็กเราล้างเราอาจเราล้างไม่สะอาดมันพอไปฝัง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 มากๆฉะนั้นเนี่ย พอเราใช้ไปเรื่อยๆสิ่งสกปรกที่ตามฝังอยู่ตามเนื้อเหล็กที่ไม่ใช่สแตนเลสนะฮะเพราะมันกร่อนง่ายใช่ไหม ก็เข้าตัวเราเพราะเนี่ย เราเอาไปทำอาหารหมดฉะนั้น food grade อะไรที่ใช้สำหรับทำอาหารต้องเป็นสแตนเลสหมดไม่งั้นจะอันตราย นะครับสิ่งสกปรกก็ไปฝังอยู่ตามเนื้อเหล็กเนื้ออะไรของเขา นะครับอ่ะต่อ โหช้อนสั้น อันนี้ของทุกอย่างยี่สิบนะลูกค้าเพิ่งมาเหลือกล่องเดียวอีกแล้ว แล้วสั่งเยอะเลยของไม่ค่อยมีเลยนะลูกค้านะ โอเคทีนี้เราไปดูของน่ารักน่ารักสิบบาทกันบ้างดีกว่าลูกค้า ฝั่งนี้มีไหมสิบบาท ปลอกคอหมาสิบบาทนะลูกค้า ส่งอยู่แปดบาทนะฮะ ปลอกคอหมาปลอกคอแมวนะลูกค้าเนี่ย นะครับปลอกคอหมาแมวนะครับ มีกระดิ่งนะลูกค้าได้ยินเสียงไหม อ่า มีอะไรอีกสิบบาทอ่ะพวกนี้ก็ มีบางส่วนที่สิบบาทนะ นี่ลูกค้าสติกเกอร์ตัวเลขนะลูกค้าแผงหนึ่งอ่ะเอาขายสิบบาทได้ ทั้งแผงเลยนะได้ตัวเลขครบๆเลยขายสิบบาทได้นะครับ นี่เยอะสติกเกอร์ตัวเลขเนี่ยนี่นี่นี่เหมือนกัน สติกเกอร์ฟุตบอลนะฮะ สติกเกอร์ทีมฟุตบอลขายสิบบาท นะครับ เนี่ย สติกเกอร์ทั้งนั้นเลยอ่ะขายสิบบาท อันนี้สติกเกอร์น้ำมันติดตามรถติดตามอะไรพวกนี้ตกแต่งสิบบาทเห็นไหมลูกค้า โซน gift shop นะลูกค้าอันนี้ต่อไปจะเป็นโซน gift shop แล้วก็โซนพลาสติกอุ้ยใช่สิพลาสติกสำคัญนะลูกค้าสำหรับขายสิบบาท แปดบาทลูกค้า กล่องเนี่ยเอาไปขายทุกอย่างสิบบาทได้นะลูกค้า กล่องรุ่นที่ขายดีจะต้องเป็นรุ่นที่มีฝาล็อก ฝาดูดขายไม่ดีเท่าฝาล็อก นะนี่กล่องมีหลากสีนะลูกค้ามีชมพูฟ้าม่วงเขียวสำหรับขายทุกอย่างสิบบาทอ่า นะนี่กล่อง สำหรับขายสิบบาทส่งอยู่แปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับเป็นฝาล็อกเหมือนกันนะตัวนี้ลูกค้าโอ้ยฝาดูดแต่ว่าแน่นแน่นจัดเลยตัวนี้ นะฮะเยอะมากลูกค้าที่ขายสิบบาทได้เนี่ยพลาสติกกับทั้งนั้นเลยที่อยู่บนชั้นเนี่ย เนี่ยนี่ก็ได้เหมือนกันเป็นขันนะลูกค้าแต่ตัวนี้ดึงยากหน่อย เออดึงยากจริงๆอ่ะ ด้านหน้ามีลายอย่างนี้นะฮะแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ส่งอยู่พลาสติกกำไรน้อยหน่อยแต่ต้องยอมเพราะเขาขายดีนะฮะ อะไรที่ธรรมชาติขายดีขายเร็วกำไรจะน้อยเพราะ ผู้เล่นในตลาดมีเยอะ เราเน้นขายเร็วแต่ เราเน้นขายเร็วแต่กำไรน้อยได้ไม่เป็นไรแต่สินค้าตัวไหนที่ทั้งกำไรน้อยแล้วขายก็ช้าด้วยอุ้ยอย่าไปขายลูกค้าปล่อยไปเลยให้เขาให้คนอื่นเขาขายไป แต่อะไรที่ขายเร็วแต่กำไรน้อยหน่อยอันนี้ต้องยอม เพราะเราคิดซะว่าสินค้าพวกนี้เราดึงมาให้คนอื่นซื้อสินค้าตัวอื่นๆด้วย อ่าเพราะพวกนี้มันขายดีคนก็ต้องเข้ามาตามหากันแล้วก็เดี๋ยวเขาก็มาซื้ออย่างอื่นด้วยถูกไหมฮะ อ่ะ อ่ะตรงนี้พลาสติกต่อ สิบบาทมีอะไรบ้างต่อเลย ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกัน มีช้อนอยู่ด้านในฝาเป็นฝาเกลียวลายดอกไม้ขายทุกอย่างสิบบาทได้นะลูกค้าตัวนี้ ขายดีด้วย นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันขายทุกอย่างสิบบาทได้นะครับ อ่าเนี่ย ขายได้นะครับเป็นกล่องของ Tupperware นะครับ ขวดนมแต่ก่อนมีตัวทุกอย่างสิบบาทแต่ตั้งแต่เขาปรับมอกหรือผมจำไม่ได้อะหลายปีที่แล้วหลายนานมากแล้วเริ่มไม่มีแล้วต้นทุนแพงมาก โอ้โหตะกร้าสิบบาทเพียบเลยค่ะ ตะกร้ามังสิบบาทมีเพียบเลย นี่ตะกร้าแขวนสบู่ในห้องน้ำนะสำหรับขายสิบบาทเพียบเลย นะครับมันก็จะมีตะขออยู่ด้านบนอย่างเงี้ยนะฮะ ตะขออยู่ด้านบนแล้วก็ไปเกี่ยวแขวนสบู่แขวนแปรงสีฟันได้ นะครับ หรือว่าจะเป็นตะกร้าใส่ช้อนสำหรับขายสิบบาท ใส่ช้อนใส่ตะเกียบใส่อะไรเป็นสีพาสเทลด้วยนะ พลาสติกเกรด A เกรดเกรด B ดูยังไงลูกค้านี่คือเกรด A ผมจะหยิบเกรด B มาให้ดู ลูกค้าเห็นเกรด B ไหม สิ่งที่แตกต่างกันคืออะไรฮะ ฟ้าก็ฟ้าไม่สด ฟ้าก็เป็นฟ้าครึ้มๆเออ ท้องฟ้ามันครึ้มเออ ดูเห็นไหม เห็นไหมฮะ ฟ้าสดกับฟ้าครึ้มเป็นไงนี่คือเกรด B ก็ของร้านเราเนี่ยถามแล้วถามว่าทำไมมีเกรด B เกรด A เกรด B นะลูกค้าเอาไว้สำหรับของชิ้นใหญ่แต่ต้องการทำให้ต้นทุนมันอยู่ในราคายี่สิบเขาก็ต้องยอมลดเกรดสินค้าลงเพื่อให้มันขายยี่สิบได้ ส่วนอันนี้เป็นเกรด A สิบบาทนะครับ แตกต่างกันอันนี้เหมือนกัน ขายสิบบาทได้นะครับตะกร้าลายสารโอ้บุบซะละ นะลูกค้า มันโดนทับโดนอะไรกว่ามันจะขายได้นะลูกค้าแต่พวกนี้ทุกอย่างเนี่ย รับเปลี่ยนหมดนะของที่ร้านเราไม่มียกเว้นหมวดนะฮะ นี่ตะกร้าตะกร้าถังขยะเล็กๆนะครับลูกค้าสวยไหมสวยมากลูกค้าดู สวยมากน่ารักมากสีคือร้านน่ารักน่ารักเนี่ยต้องมีนะสินค้าพวกนี้ ร้านทุกอย่างสิบบาทน่ารักน่ารักต้องมีนะฮะ เนี่ยสิบบาทหมดเลยลูกค้าเนี่ยที่เห็นเนี่ยสิบบาทหมดเลยที่อยู่บนเนี้ยลูกค้า สิบบาทหมดเลยตะกร้าใส่ ใส่ ปากกาดินสอนะลูกค้าสำหรับบนชั้น ไอ้สำหรับไว้บนโต๊ะ หนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยสิบบาทหมดเลยลูกค้านี่ก็สิบบาทนะครับ สิบบาทหมดเลย เยอะมากอ่ะทีนี้เดี๋ยววนกลับไป gift shop คือผมไม่ไม่ไม่ไล่ลงรายละเอียดนะลูกค้าให้เห็นภาพรวมใหญ่ๆว่าที่ร้านเราก็มีสิบบาทเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีแค่ยี่สิบนะฮะแต่ส่วนมากเนี่ยพูดแต่ยี่สิบไปทั้งนั้นเลยนี่ก็สิบบาทลูกค้าคิดดู พวงตากผ้าที่หนีบกางเกงในหนีบเสื้อในเนี่ยสิบบาทตัวนี้ ราคาต้นทุนแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะฮะก็คือเนี่ยเห็นไหมเห็นราคาตัวยี่สิบไปตัวสิบบาทก็เล็กกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะเนี่ยเทียบกันเห็นฮะ เล็กกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะ นะครับ อ่ะมา เครื่องสำอางสิบบาทมีไหมเฮ้ยเครื่องสำอางอะไรมันจะถูกขนาดนั้น ลูกค้าดู นี่คือ ลิปสติก เรียกว่าอะไรอะ เบฟสกินเออ แล้วผมหากล่องที่มันพอเปิดได้ให้ให้ลูกค้าดูนะ ลิปสติกลูกค้าใส่ขายสิบบาทว่า อะไรมันจะถูกขนาดนี้ ลิปสติกขายสิบบาทฮะ สร้างความแตกต่างให้ร้านยี่สิบได้นะพวกนี้หรือว่าจะเปิดเป็นร้านใหม่เลยร้าน ทุกอย่างสิบบาทเลยก็ได้ เนี่ยเป็นอย่างนี้ลูกค้าสิบบาทสวยมาก มีหลากสีให้เลือกเลยนะ โทนอะไรเนี่ย เห็นไหมลูกค้าเห็นปะ ลูกค้าเห็นโทนสีไหมสะท้อนปะ เห็นไหมลูกค้าเนี่ยขายสิบบาทแล้วต้นทุนไม่ขี้เหร่เลยหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อแท่งลูกค้า ต้นทุนหกบาทโอ้โห นะลูกค้า ต้นทุนหกบาทมีเลขที่จดแจ้งนะลูกค้า นะครับขายได้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับมีเลขที่จดแจ้งนะ สำหรับขายสิบบาทต้นทุนหกบาทยี่สิบห้าตังค์นะครับ อ่าเป็นลิปนะครับ อ่านี่ได้เขียนคิ้วนะ อะไรเนี่ย เขียนคิ้วเหรอเป็น เขียนคิ้วนะลูกค้าดูเบอร์ มีเบอร์เพียบเลยมีเบอร์ให้เพียบเลยเป็นเขียนคิ้ว ที่ แพ็กเกจจิ้งเก๋มาก ไปวางคือสวยมาก นะเขียนคิ้วนมวัว gift shop สิบบาทมีอะไรบ้างโอ้โหเยอะเลยยิ่งหมดนี้ยิ่งเยอะหนักเข้าไปใหญ่เลยเพียบ จางทั้งหมดตรงนี้สิบบาทหมดนะฮะ เจ็ดบาทเจ็ดบาทต้นทุนนะฮะเจ็ด เจ็ดบาทเนี่ย ยางเนี่ยเจ็ดบาทหมดเลยเอาไปแขวนขายได้เลยพร้อมหัวแขวนเรียบร้อยนะฮะ ขายสิบบาทกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนะลูกค้า gift shop โอ้โหเยอะมากนะฮะ นี่ก็น้ำมันมะกอกแปดบาทนะครับ นะครับแล้วก็มีสีทาเล็บ แต่อันนี้ตอนนี้เราเหลือแต่ขวดใหญ่อะ นี่ก็ขายสิบบาทได้ต้นทุนอยู่แปดบาทนะลูกค้านะลูกค้า สีพาสเทลสีสวยมาก สำหรับขายสิบบาทนะลูกค้าเยอะอะ gift shop แบบ มันเยอะลูกค้า กระจก แบบพับเก็บใส่ในกระเป๋านะลูกค้า สำหรับขายสิบบาทส่งอยู่แปดบาทนะฮะกระจกแบบมีด้ามนะลูกค้าสวยสวย แล้วก็มีหัวหัวแขวนเนี่ย ถามว่าทำไมเวลาผมพูดสินค้าผมไม่เสนอแต่สินค้าแต่ผมอธิบายรายละเอียด ด้วยเพราะว่าผมรู้ว่าอะไรมันจะขายได้ไม่ได้และอะไรที่มันจะส่งเสริมการขายลูกค้าได้อย่างมีหัวเนี่ยมันดียังไง ลูกค้าเอาไปแขวนโชว์ได้ กับไม่มีหัวมันดียังไงลูกค้าของจะของจะดูมีราคาไม่มีราคาอยู่ที่แพคเกจจิ้งด้วยนะฮะ ถ้าแพคเกจจิ้งไม่ดีเนี่ยลูกค้าของลูกค้าก็จะมองว่าอันนี้มันของถูกของตลาดนัดนะลูกค้าของถูกของตลาดนัดเป็นยังไง อ่าของถูกของตลาดนัดเป็นยังไง นี่นี่คือของถูกของตลาดนัด แต่เมื่อไหร่ที่ผมเอามาใส่ห่อนี้เมื่อไหร่ปุ๊บลูกค้าคิดว่าไง เปลี่ยนไปเลยนะของถูกของตลาดนัดเปลี่ยนไปเลยเป็นมีของมีราคาไปเลยเห็นไหมฮะ สำคัญขายของต้องยิ่งยิ่งขายของสวยๆงามๆไม่ใช่แค่แพ็กเกจจิ้งคนเราไม่ได้ซื้อด้วยเหตุผลนะฮะคนเราซื้อด้วยความรู้สึกเสมอ แล้วเราจึงเอาเหตุผลมาหนุนความรู้สึกเรา อย่างเช่นผมอยากได้กระเป๋าใบหนึ่ง ราคาแสนหนึ่ง หุย รู้สึกว่าหนังมันดีมากเฮ้ยเนี่ยมันขายต่อได้ด้วยนะ มันเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนซื้อคนเดี๋ยวราคามันก็ขึ้นโน่นนี่นั่นแต่จริงทั้งหมดนั้นไม่ใช่เหตุผลครับ เป็นความรู้สึกเราที่อยากได้แล้วเอาเหตุผลมาหนุนความรู้สึกเราเพื่อที่จะซื้อมันทั้งๆที่รู้สึกว่ามันแพงนะ
ค่ะอ่าลงของครั้งแรกเราเลือกของได้ไหมคะ
ลงของครั้งแรกเลือกของได้ไหมเลือกได้ครับลูกค้าเลือกได้เลือกได้ทุกอย่างในร้านเลือกได้หมดเลยแต่ถ้าอยากให้ทางร้านจัดให้ก็จัดให้ได้นะฮะ ได้ทั้งสองแบบนะครับ กระจกตรงนี้สิบบาทหมดเลยฮะ กระจกตรงนี้สิบบาทหมดเลยครับ สิบบาทหมดเลย นะ คือที่ผมพูดในไลฟ์เนี่ย พวกความรู้ทุกอย่างเนี่ยก็คือเราก็เรียนรู้มาเอามาใช้ในธุรกิจเราเช่นกันนะลูกค้า นะ ปิ่นปักผมนะลูกค้า สิบบาทนะรวบผมสิบบาทนะครับ สำหรับขายสิบบาทหมด ทั้งหมดนี้สำหรับขายสิบบาทกิฟต์สำหรับขายสิบบาทยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่ลูกค้า เพียบเลยน่ารักน่ารักเพียบเลยไม่ต้องไปถึงสำเพ็งด้วยนะฮะ เพียบเลย ตัวไหนบ้างเนี่ยผมไม่รู้หยิบผิดหยิบถูก ต้นทุนแปดบาทห้าสิบตังค์เก้าบาทห้าสิบตังค์ ต้นทุนเจ็ดบาทนะลูกค้า เพียบเลยสำหรับขายสิบบาท แล้วมีแผงแยกให้ด้วยนะลูกค้าเนี่ย โซนนี้สวยของสวยจริงๆอ่ะเป็นว่าอย่างนี้ลูกค้าถ้าสนใจเปิดร้านทุกอย่างสิบบาทที่นี่เรามีให้เลือกครบๆว่างั้นดีกว่านะฮะ มีให้เลือกครบๆคือลูกค้าไม่ต้องไปที่อื่นเลยคือที่มาที่นี่ที่เดียวคือจบเลยอันนี้ดู หัวหน้า หัวหน้าคลังเราทำงานอย่างจริงจัง พี่อ้วน อ่าไหนเรียนเชิญลูกค้าหน่อย
ครับคุณลูกค้าครับ
อ่าสวัสดีครับคุณลูกค้าครับอ่า
สวัสดีครับเรียนเชิญมาที่ร้านทัดดาวนะครับสินค้ามากมายเลยครับทั้งเข้าทั้งเข้าใหม่แล้วก็อันเก่าครับเยอะแยะหมดเลยครับ เชิญได้ครับ สวัสดีครับ
อ่าเห็นไหมฮะ บริการทุกระดับประทับใจนะฮะที่นี่ <laughs> อ่า โอเคลูกค้าก็ประมาณนี้เดี๋ยวพา แบตน่าจะหมดก่อนผมคงพาไป survey ข้างนอกไม่ได้ว่าวันนี้มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะฮะ ก็เป็นว่าใครสนใจเปิดร้านทุกอย่างสิบบาทหรือยี่สิบทันเราเราจัดให้ได้หมดนะฮะเป็นแฟรนไชส์เป็นแพ็กเกจเปิดร้านไม่จำเป็นว่าซื้อของที่นี่เปิดร้านใหม่ต้องมีแต่ยี่สิบบาท โอเคยังไงวันนี้ขอบพระคุณที่ดูกันจนจบไลฟ์นะครับลูกค้าสวัสดีครับ